สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ต้องแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้ช่องนะคะ ช่องของแอดวานไม่โดน strike แล้ว เพราะว่าโดน strike เอ่อ copyright copyright strike ไป สาม เดือนนะคะ เก้าสิบ วันเต็มๆเลยค่ะ จากเรื่องนี้แหละ มังกรผู้พิชิตหงส์คู่บัลลังก์นะคะ โอ้โห โดนของกาล่าทีวีจากไต้หวันค่ะ เขามา strike นะคะ จะแบบพังช่องแอดหวานเลยอ่ะ ใจร้ายมากเลยค่ะ <laughs> โอเค เรารอดแล้วนะคะ มังกรผู้พิชิตหงส์คู่บัลลังก์ค่ะ ตอนที่ สี่สิบหก นะคะ ก็ในวังค่ะ กำลังวุ่นวายเลย เพราะว่าเซี่ยว่านหรูเนี่ย ต้องทำการคลอดก่อนกำหนดแล้วนะคะ เพราะว่ามีก๊าซค่ะ มีแก๊สอยู่ในครรภ์ของนางเยอะนั่นเอง จือหลงค่ะ ก็รีบให้คนไปตามหมอหลวงมาที่วังเจ้าหยางทันที แล้วก็ให้คนไปแจ้งนะคะ ให้พระราชมารดาทราบ คือให้ไทเฮาทราบนั่นเองค่ะ ไทเฮานะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ชอบสะใภ้นะ ไม่ชอบเซี่ยว่านหรู พวกเราก็รู้นะคะ แต่นี่ก็เป็นหลานชายคนแรกของไทเฮาค่ะ ดังนั้นไทเฮานะคะ ก็จึงตื่นเต้นด้วย นางก็มาคอยปลอบ แล้วก็ถือโอกาสบอกจื่อหลงด้วยว่าเนี่ย คลอดลูกคนหนึ่งเนี่ยมันยากมากนะ ก็คือประมาณว่า อุ้ย ก็คือฉันคลอดอยู่มา ฉันก็เหนื่อยแล้วก็ลำบากมากนะนะคะ โอ้โห <laughs> แยบยลค่ะ แยบยล ในขณะที่จือหลงนะคะ คุยกับแม่นั้นเนี่ย ทางด้านเซี่ยว่านหลูค่ะ ก็หมดแรง สลบไปนะคะ บรรดาหมอหลวงแล้วก็นางกำนันเนี่ย ต่างก็ตกใจค่ะ จือหลงก็คือแบบ อุ้ยไม่สนกฎอะไรอีกแล้วนะคะ คือตอน ตอนปกติแล้วเขาจะไม่ให้ผู้ชายเข้าไปใช่ไหมคะ แต่ว่าฮ่องเต้ไม่สนแล้วค่ะ จือหลงนะคะ รีบวิ่งเข้าไปจับมือเซี่ยว่านหรูแล้วก็เรียกให้ฟื้นนะคะ และในที่สุดเนี่ยเซี่ยว่านหรูก็ฟื้นแล้วก็รวบรวมแรงเบ่งสุดกำลังค่ะ คลอดองค์ชายออกมาได้สำเร็จนะคะไทเฮาดีใจมาก เซียวานหรูโล่งอกแล้วก็สามารถหลับอย่างสนิทได้โดยไม่มีความกังวลใดๆ จากนั้นค่ะทางด้านจวนของอ๋องอี้จางนะคะ หรือว่าจวนของเสี่ยวฉีเนี่ย ก็หวังฉวนนางเอกของเราค่ะ ก็ได้ยินข่าวที่เซี่ยวว่านหรูให้กำเนิดองค์ชายแล้ว ก็มีความรู้สึกสะท้อนเข้ามาในใจของนางเช่นกันนะคะ คือสะท้อนตลอดนะคะ เพราะว่านางอยากมีลูกนะคะ ทีนี้ค่ะ ทั้งจือหลงแล้วก็เซี่ยวว่านหรูเนี่ยต่างก็คือโตมาด้วยกันกับหวังฉวนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทั้งจือหลงกับเซี่ยวว่านหรูต่างก็มีลูกคือเขาได้เป็นพ่อกับแม่กันแล้วนะคะ ก็จากนั้นค่ะหวังฉวนแล้วก็เสี่ยวฉีก็เลยได้รับเชิญเข้าไปในพระราชวังเพื่อเฉลิมฉลองค่ะ ก็เมื่อหวังฉวนและเสี่ยวฉีมาถึงนะคะ ทางไทเฮาเนี่ยก็มองหน้าจือหลงเป็นเชิงถามว่าอ้าวแล้วฮองเฮาล่ะ ทำไมยังไม่ออกมาอีกนะคะ เพราะว่าแขกมากันพร้อมแล้ว จากนั้นค่ะ ภาพก็ตัดไปที่เซี่ยว่านหรูนะคะ นางอ่ะไม่อยากออกมางานเลี้ยงเลยค่ะ นางหงุดหงิดนะคะ อาจจะเป็นที่ฮอร์โมนเนาะขึ้นลง แต่ว่าเมื่อคนของไทเฮานะคะ คอยมาตามอยู่ยิกยิกเนี่ย ก็ทำให้เซี่ยว่านหรูหงุดหงิดมากๆค่ะ เพราะว่าองค์ชายน้อยนะคะ ก็ร้องไห้ไม่ยอมหยุดเลย ซึ่งก็ถ้าออกไปนะคะ แบบนี้คือร้องไม่หยุดเนี่ยจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีๆได้อย่างไรนะคะ ภาพลักษณ์มันก็จะไม่ดีแก่เหล่าบรรดาแขกเรือ ดังนั้นเนี่ยเซี่ยว่านหรูแล้วก็แม่นมคนสนิทนะคะ ก็จึงมองหน้ากันค่ะ แล้วก็เหมือนว่าจะคิดออกหนึ่งวิธีนะคะ จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่เซี่ยว่านหรูก็เดินมาถึงงานเลี้ยงแล้วนะคะ พร้อมกับเจ้าชายน้อยที่กำลังนิทราอยู่อย่างน่ารักน่าชังเลยค่ะ ทั้งไทเฮาแล้วก็จือหลงนะคะ ต่างก็ยิ้มดีใจเป็นอย่างมากหวังฉวนค่ะ อุ้มองค์ชายน้อยที่หลับอยู่มากอดด้วยความรักนะคะ ก็เช่นกันค่ะ หวังฉวนก็มององค์ชายน้อยนะคะ แต่แล้วค่ะ นางก็ทำหน้าสงสัยขมวดคิ้วเล็กน้อยนะคะ ก็คือพบความผิดปกตินั่นเองค่ะ นี้เมื่อต้องส่งองค์ชายน้อยไปแล้วเนี่ย ก็ ก็คือต้องส่งคืนนะคะ เพราะว่าทาง ทาง เอ่อ เซี่ยว่านหรูเองก็ ก็คืออยากจะได้เด็กคืนแล้วค่ะ ก็หลังจากงานเลี้ยงเสร็จลงนะคะ หวังฉวนเนี่ยก็ได้พบกับท่านหมอหลวงค่ะ ที่นางน่ะให้คน ให้คนไปแจ้งกับท่านหมอหลวงไว้ก่อนว่าจะขอพบนะคะ นี่หวังฉวนกับป้าฉุยอะค่ะ ก็เดินมาด้วยกัน แล้วต่างคนต่างก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกตินะคะ เมื่อพวกเขาเนี่ยอุ้มองค์ชายน้อยค่ะ เพราะว่าองค์ชายน้อยเนี่ยมีหน้าแดงนะคะ แล้วก็แถมยังมีกลิ่นแอลกอฮอล์ค่ะ ก็คือกลิ่นเหล้านะคะ ก็แต่ว่าป้าฉวีก็บอกหวังฉวนว่าเอออย่าคิดมากดีกว่านะเรื่องนี้ เพราะยังไงเนี่ยองค์ชายน้อยอ่ะก็เป็นลูกของเซี่ยว่านหรูเองนะคะ ก็คือเหมือนป้าฉวีก็ ก็คือจะไม่คิดว่าเป็นที่เซี่ยว่านหรูเนี่ยให้ ให้เหล้ากับ กับทารกอะค่ะ ก็คือตอนนี้ก็คือยังไม่มีอะไรยืนยันนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยหวังฉวนได้กลิ่นของเหล้าจากตัวของทารกน้อยค่ะ นี้เมื่อหวังฉวนกลับมาถึงจวนแล้วนะคะ นางก็จะดื่มเหล้าค่ะ แต่ว่าเสี่ยวฉีก็ไม่อยากให้หวังฉวนดื่มนะคะ แต่หวังฉวนก็ดื้อค่ะ ก็ไปขุดเอาเหล้าหมักของนางนะคะมาดื่ม หวังฉวนก็คิดถึงเรื่องราวในวังไท่ฉือนะคะ ที่หวังฉวนได้พูดคุยกับไทเฮา ก็ไทเฮาอ่ะอยากจะกลับมาสนิทสนมกับหวังฉวนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือแบบ แบบเหมือนเมื่อก่อนตอนหวังฉวนเป็นเด็กๆเลยนะคะ ทีนี้การดื่มเหล้าเนี่ยก็คือติดนิสัยมาจากมาจากไทเฮาค่ะที่สอนนางมานั่นเอง ก็ไทเฮานะคะก็ยังคงเสียดายที่ลูกสะใภ้ของนางอ่ะไม่ใช่หวังฉวน ก็คืออยากได้หวังฉวนมาเป็นสะใภ้ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้อีกแล้วนะคะหวังฉวนค่ะมีใบหน้าที่เย็นชาให้กับไทเฮาด้วยนะคะ แล้วก็ถามขึ้นว่าเนี่ยหากวันหนึ่งนางกลายเป็นสิ่งที่สะดุดคือเป็นอุปสรรคขวางทางไทเฮา ไทเฮาจะทำอย่างไรนะคะ ไทเฮาก็พูดไม่ออกค่ะ ก็ไม่สามารถตอบได้ ดังนั้นก็วงแตกแยกย้ายนะคะ หวังฉวนกับไทเฮา หวังฉวนก็คือก็ยัง กลับมาถึงจวนแล้วก็ยังอยากจะดื่มเหล้าต่ออีกค่ะ ก็กุ้มใจอะนะคะ เพราะว่า ญาติกันก็ต่อกันไม่ติดแล้วค่ะ จากนั้นภาพตัดมาที่วังเจ้าหยางนะคะ เซี่ยว่านหรูอ่ะก็กังวลใจมากเลย เพราะว่าองค์ชายน้อยอ่ะผื่นแดงขึ้นเต็มตัวแล้วก็ใบหน้าเลยค่ะ นางจึงให้คนไปตามท่านหมอหลวงมาทันที จือหลงนะคะ ฮ่องเต้จือหลงก็ตกใจมากเช่นกัน ก็รีบมาทันทีค่ะ หมอหลวงเซินนะคะ ก็รายงานว่านี่องค์ชายน้อยมีชีพจรเต้นเป็นปกติดีนะ ผื่นบนตัวขององค์ชายน้อยเนี่ยเป็นเหมือนผื่นแพ้เหล้าพระเจ้าค่ะ จือหลงก็งงว่าอ้าวเป็นไปได้ยังไงเหรอองค์ชายน้อยจะดื่มเหล้ามาจากไหนล่ะ นี่จือหลงนะคะ ก็มองไปที่เซี่ยว่านหรูแล้วก็แม่นมค่ะ แต่ในในเมื่อจับคนผิดไม่ได้นะคะ ก็เลยมันก็เลยยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ นี่กล้องก็แพนไปที่ใบหน้าของเซี่ยว่านหรูแล้วก็แม่นมเซี่ยที่ทำหน้าละอายใจนะคะ กลัวว่าจะถูกจับได้ จากนั้นนะคะฉากก็ตัดภาพไปที่เมืองเจียงหนานก็คือหวังหลินค่ะ หวังหลินไม่ตายนะคะ ก็นำกลุ่มคนชายฉกรรจ์เนี่ยมายังเจียงหนาน เมื่อเห็นว่าไอ้เมืองด้านหน้าเนี่ยมันมีโรคระบาดระบาดอยู่นะคะ แล้วลูกน้องของหวังหลินก็เกลี้ยกล่อมค่ะ ไม่ให้หวังหลินน่ะเดินเข้าไปทางนั้นนะคะ แล้วก็อยากให้หวังหลินน่ะเดินทางกลับเมืองหลวงมากกว่า แต่หวังหลินยืนยันว่าเขาจะเดินทางไปหาหวังซูค่ะ นี่หวังซูนะคะ ก็คือหวังหลินก็พูดขึ้นว่าเนี่ยถึงแม้ว่าเขาอ่ะจะจัดฉากว่าตัวเองตายแล้วในภาคเหนือแต่ยังไงเขาเนี่ยหวังหลินนะคะ ก็ควรจะไปตามหาหวังซูแล้วก็บอกให้ลูกชายของเขาอ่ะสบายใจด้วยตัวเองค่ะ จากนั้นนะคะภาพก็ตัดมาที่หวังซูค่ะ ที่ตอนนี้หวังซูนะคะ ก็คือ ได้พบกับกู้ชายเหวยค่ะ น้องก็น่ารักดีนะคะ กู้ชายเหวย เพราะว่าตระกูลกู้มีสุสานท่านปู่อยู่ในหนานเจียงเนี่ยแหละค่ะ ก็ถูกน้ำท่วมซะไปบ้างนะคะ ก็กู่ชายเหวยก็เลย ก็เลยทั้งตระกูลเลยค่ะ ก็ต้องมาช่วยกัน ช่วยกันกอบกู้ดูแลสุสานของบรรพบุรุษนะคะ ตระกูลกู้ นี่กู้ชายเหวยก็เลยมาถามหวังซูว่ามีอะไรที่ตระกูลนาง ก็คือมีอะไรที่ตระกูลกู้จะช่วยได้ไหมนะคะ หวังซูก็ต้องการคนงานเพิ่มเพิ่มหรือไม่ก็คือนี่เป็นคำถามก็คือจะช่วยอะไรได้บ้าง จากนั้นค่ะกู้ชายเหวยเนี่ยก็มอบรายชื่อของขุนนางในเจียงหนานให้กับหวังซูนะคะ นางก็พูดขึ้นว่าเนี่ยตระกูลกู้มีความสำคัญอยู่บ้างในภูมิภาคนี้ หากหวังซูต้องการให้พวกเขารวบรวมกำลังเพื่อทำสิ่งต่างๆก็สามารถติดต่อพวกนี้ไปได้ตามรายชื่อนี้ ก็ทั้งหวังซูแล้วก็กู้ชายเหวยนะคะ ก็มองกันอย่างอายๆค่ะ ก็คือคู่นี้มีเคมีนะคะ ก็น่าก็คงต้องมีใจให้กันแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรารู้ตอนจบอยู่แล้วนะคะ จบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ